สวัสดีค่ะทุกคน ครูเคทก็ลืมติดไมค์อีกแล้วนะคะ ใครอยากเปลี่ยนตัวเองให้มีเงิน สิบ ล้านบ้าง ต้องมาดูไลฟ์นี้ด่วนด่วนด่วนเลย ใครอยากมีอิสระทางการเงิน ใครอยากใช้ชีวิตให้เป็นอิสระแบบครูเคทนะคะ จะต้องมาดูไลฟ์นี้ด่วนด่วนด่วนเลย อ่า ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดเลขสามรายงานตัวกันหน่อย เดี๋ยววันนี้ครูเคทจะมาเร็วไปเร็วนะคะ ก็ที่เมืองไทยน่าจะสามทุ่มครึ่งนะคะ แต่ที่สวิตนะคะ ที่ครูเคทอยู่ณตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเองนะคะ ทุกคนเนี่ย แดดเปรี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบไลฟ์นะคะ เดี๋ยวทุกคนก็จะไปเข้านอนกันแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ คุณออนประภา สวัสดีค่ะ คุณต้นมิกกี้เวย์อ่า ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดเลขสามรายงานตัวด้วยนะคะ แล้วเอ่อฝากทุกคนแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะคะ ขอคนละสามแชร์เลย ขอคนละสามแชร์เลยนะคะ อ่ะทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะ ระหว่างที่รอให้มีคนเข้ามานะคะ เราก็รอให้ทุกคนช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะ เดี๋ยวครูเคทจะถ่ายบรรยากาศที่พักนะคะ แล้วก็วิวนะคะ โอ้โห วิวด้านหลังสวยมากๆเลย ให้ทุกคนได้ดื่มด่ำบรรยากาศที่แบบว่าสุดฟินไปด้วยกันนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณอัมพร วันนี้ เอ่อ เขาของเราได้หายไปแล้วนะคะ ถูกเมฆหมอกปิดบังสนิทเลยนะคะ ต่างกับเมื่อวานนี้มากๆเลยนะคะ ก็พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้หิมะจะตก แต่ก็ ข้างล่างนี้ก็ยังไม่ตกนะคะ น่าจะตกช่วงห้าโมงเย็นนะคะทุกคน วันนี้ครูเคทก็ได้ขึ้นไปบนยอดเขาข้างบนนั้นแล้วนะคะ จะบอกทุกคนว่าหนาวมากๆเลยนะคะ ลมแรงแล้วก็หิมะตกนะคะ ขึ้นไปอยู่กับอาจารย์ต้นได้ไม่ถึงชั่วโมงก็ลงมาแล้ว หนาวมากนะคะทุกคน ถ้าอากาศหนาวติดลบเนี่ย ถ้าอากาศหนาวนะคะ แต่ไม่มีลมอ่ะ ยังไงเราก็อยู่ได้ แต่ถ้าหนาวแล้วมีลมเนี่ยคือไม่ไหวจริงๆนะคะทุกคน มัน มันแบบว่าหูของเราอ่ะ มันจะแบบหูเราไม่ไหวนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็มือเท้าไม่ไหวจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอป๊อป <laughs> อ่าตอนนี้นะคะครูเคทก็ถ่ายบรรยากาศวิวที่พักให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้อาจารย์ต้นมา บอกถึงที่อาจารย์ต้น ได้ให้ทุกคน ร่วมสนุกกันเมื่อวานนี้ดีกว่า อาจารย์ต้นแชร์เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ่าอาจารย์ต้นมาแล้ว โอ้วันนี้อาจารย์ต้นหน้าเด็กมากเลยนะคะ <laughs> เราจะต้องรีบนะคะ อาจารย์ต้นเพราะว่าที่เมืองไทยมันสามทุ่มกว่าแล้ว <laughs> อ่ะอาจารย์ต้นเมื่อวานนี้ได้ให้แฟนเพจอาจารย์ต้นเล่นเกมอะไรบ้างครูเคสก็ลืมแล้วนะคะ อาจารย์ต้นนี่คือเซอร์ไพรส์พวกเรามากๆเลย ไปบอกที่เพจอาจารย์ต้น Metaverse ว่าจะมีเล่นเกมที่เพจครูเคสนะคะ ก็คือ ให้ทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมสนุกที่เพจของครูเคส โดยที่ครูเคสก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็ยังงงๆนะคะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ต้นบอกเลยดีกว่า
ครับผมก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะผมให้มาแจกในเพจนี้ทำไมนะฮะแต่ว่า
อาจารย์ต้นพูดอะไรออกไป
ใครที่ดูไลฟ์ผมไลฟ์ของผมเมื่อวานนะครับก็เอ่อ พอพอจะรู้แล้วแล้วนะครับว่าจะต้องตอบอะไรนะครับเดี๋ยวตอนท้ายผมจะเข้ามาแล้วผมจะบอกว่าเอ่อถ้าตอบอันเนี้ยครับคุณก็จะได้ฟรีที่ดินใน Multiverse X นะฮะที่เรากำลังจะทำขึ้นมานะครับ
อืม
นะฮะแต่ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาคนที่ดูไลฟ์ผมเมื่อวานนะครับนะฮะเดี๋ยวตอนท้ายผมจะเข้ามานะครับอ่า
อาจารย์ต้นช่วยทักทายแฟนเพจครูเคสไปอีกสักหนึ่งนาที
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณอัมพรนะครับคุณอัมพร รู้หรือยังครับว่าจะตอบอะไรครับในช่วงท้าย
อาจารย์ต้นบอกเลย เพราะว่าเนี่ยคนที่เข้ามาดูอยู่บางคนเขาก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดูไลฟ์สดของอาจารย์ต้นเมื่อวานนะคะอ่ะอาจารย์ต้นช่วยบอกหน่อย
<laughs> อ๋อครับ คือ ทางเราเนี่ยกำลังจะทำเอ่อเรียกง่ายว่าเป็น Metaverse ละกันนะครับแต่ว่าเราจะชื่อ Multiverse X นะครับอ่าแล้วเมื่อวานเนี่ยผมบอกไปว่าใครอยากได้ที่ดินนะครับใน Multiverse X นะฮะก็ให้ตอบ ให้ตอบคำถามมานะครับอ่าจะมีอยู่สองคำถามคำถามแรกคือถ้าคุณได้ที่ดินอันนี้นะครับคุณจะเอาไปทำธุรกิจอะไรนะครับบอกชื่อธุรกิจหรือว่าบอกแบรนด์ของคุณก็ได้นะครับว่าคุณจะจะทำอะไรแล้วก็ข้อสองคือ เอ่อถ้าคุณมาเปิดธุรกิจเนี้ยคุณจะให้ส่วนลดกับลูกค้าเท่าไหร่นะครับก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์มาครับแค่นั้นเองนะครับ
อืม
แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอช่วงท้ายนะครับผมผมเข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วผมจะบอกว่าโอเคตอบได้นะครับแล้วผมจะเลือกสองสองท่านที่เอ่อที่ผมเห็นก่อนแล้วกันนะครับนะฮะแต่ว่าเอาเอาที่ผมเห็นก่อนนะเพราะบางทีเนี่ยเน็ตมันจะช้าเร็วต่างกันนะครับ
อืม เครื่องไอเจ็ด
โอเค
อยู่ไหน
อ่าอยู่ตรงนู้นนะครับอ่ะ
เครื่อง ไอ เจ็ดอยู่ไหนคะ อ่ะเดี๋ยว
ครับ
อยู่ไหนคะอาจารย์ต้น ครูเคทต้องการเครื่อง ไอ เจ็ด <laughs> ทุกคนจะเห็นว่าโอ้ครูเคท เอ่อครูเคทเนี่ยแบบว่าแต่งตัวเหมือนหนาวมากนะคะ ดูดูอาจารย์ต้น
<laughs>
<laughs> ดูอาจารย์ต้นเหมือนไม่หนาว แต่ครูเคทนี่คือจัดเต็มมากเหมือนหนาวมากอยู่เหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือเลยนะคะ
ครับ จริงๆวันนี้เซอร์ไพรส์ว่าเมื่อวานดูพยากรณ์อากาศว่าวันนี้หิมะจะตกนะครับ แต่ปรากฏว่าพอบ่ายสามแล้วแดดเปรี้ยงเลยนะ <laughs> พอแดดเปรี้ยงแล้วแดดมันส่องเข้ามาที่ห้องพักก็ทำให้ไลฟ์ลำบากลำบากนะครับ
อื ม
ก็เลยมาเริ่มไลฟ์ช้านิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าอากาศก็เย็นๆครับ เย็นๆอาจจะตกตอนกลางคืนก็ได้นะครับนะฮะ เมื่อวานเนี่ยที่จากห้องพักเนี่ยเราเห็นยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นอย่างชัดเจนเลยนะครับ
อ่า
แต่วันนี้น้องแมทนี่หนีหนีไปไหนไม่รู้นะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับแต่โชคดีที่ได้เห็นเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ถ่ายทอดให้ แฟนเพจได้ดูไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ถ้ายอดเขาขึ้นมาผมอาจจะ ทำคลิปนะครับ อัดคลิปแล้วก็ โพสต์ไปนะครับ เพราะว่าการขึ้นมาตรงนี้ก็ ยากพอสมควรนะฮะ แล้วก็ บางทีขึ้นมาแล้วมองไม่เห็นยอดเขาอย่างนี้อีกนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเห็นเนี่ยก็ดีครับ เราจะได้อัดคลิปไปแล้วก็จะได้แชร์กันไปนะครับ
อืม
สวัสดีครับ คุณรณิดานะครับ คุณรณิดานะครับ พร้อมหรือยังครับ ช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่า
ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดเลขสามรายงานตัวด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วยแชร์ไลน์นี้ออกไปด้วยนะคะ
สวัสดีครับ คุณพิคอลี่ครับ คุณ
อ่าคุณพีคอลลี
อ่า
่ สวัสดีค่ะ
ตามมาจากไลฟ์เมื่อวานหรือเปล่าครับ ไลฟ์ไลฟ์ของผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับช่วงช่วงท้าย
คุณพีคอลลี่ได้แน่นอนเลยนะคะ
ครับนะฮะ
<laughs>
อ่ะ เดี๋ยวให้ครูเคทพูดต่อนะครับ
อ่า หัวข้ออะไรคะวันนี้ เราต้องรีบๆกันหน่อยนะคะ เดี๋ยว ช่วงท้ายเราจะได้มาแจกที่ดินกันทุกคน
ไม่แน่ที่ดินนี้ในอนาคตอาจจะมีมูลค่า 10 ล้านก็ได้
นี่ ครูเคทจองก่อนเลย <laughs> อ่ะเมื่อกี้ครูเคทพูดค้างไว้ ครูเคทนี่แบบว่าหนาวมากเลยนะ จัดเต็มมากเลย แต่อาจารย์ต้นนี่คือชิลๆไม่หนาว หนาวจริงๆนะคะทุกคน ครูเคทขึ้นเพิ่งจะไปขึ้นเขามานะคะ แล้วก็เพิ่งลงมาถึงที่พักเนี่ย ก็ยังไม่ได้ถอดอุปกรณ์เสื้อผ้าใดๆเลยนะคะ แต่อาจารย์ต้นถอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นความแตกต่างว่า เอ๊ะ ทำไมครูเคทดูหนาวจังเลย ก็คืออาจารย์ต้นถอดเสื้อผ้าแล้วนะคะ ครูเคทยังไม่ถอด ทำไมกล้องของเรามัน อาจารย์ต้นกล้องมันเอียงอะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ครูเคทขอจัดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ มันเอียง เอียงไหมอะ ได้แล้วเนาะ อ่าได้แล้ว วันนี้ สามวิธีเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นเงินสิบล้าน ใครอยากรู้บ้าง ใครอยากรู้บ้าง ใครอยากรู้ช่วยพิมพ์อยากรู้ให้ครูเคสด้วยนะคะ นี่กี่นาทีละ อุ้ยโทรศัพท์ค้าง
ใครที่ดู ดูไลฟ์ผมไลฟ์ของผม
เพิ่งจะสี่นาทีเองเหรอ อ๋อเก้านาทีสิบนาทีแล้ว โอ้ยต้องเริ่มเลย ต้องเริ่มแล้วนะคะทุกคน ใครไม่ทันยังไงนะคะ ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ที่เมืองไทยก็จะสี่ทุ่มแล้วใช่ไหมอ่าน้องแพรวอยากรู้ คุณออนประภาบอกว่าภาพชัดเสียงชัดค่ะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สามวิธีเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นเงินสิบล้าน วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ ครูเคสก็ อ่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ที่จะเปลี่ยนตัวทุกคนนะคะ ให้เป็นเงินสิบล้านได้แบบรวดเร็วแล้วก็ง่ายที่สุดเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งทุกคนจะต้องเอาตัวเองนะคะ หันมาทำออนไลน์นะคะ วิธีที่หนึ่งทุกคนจะต้องเอาตัวเองหันมาทำออนไลน์นะคะ ถ้าวันนี้เราทำธุรกิจ เอ่อขายสินค้าหน้าร้านเรามีหน้าร้านหรือว่าเราทำธุรกิจแบบออฟไลน์นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดทุกคนจะต้องเอาธุรกิจของทุกคนนะคะ มาอยู่ออนไลน์ให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ตอนนี้มีแอปต่างๆนะคะ ที่นิยมที่คนหันไปใช้บริการเยอะมากๆนะคะ Shopee Lazada โอ้โห ครูเคสจะบอกนะคะว่าสิ่งเนี้ย เป็นแหล่งเงินของครูเคสเลยนะคะ ที่ทำให้ครูเคสนะคะ มีชีวิตที่สุขสบายแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบอิสระ ทุกคนลองนึกนะคะ ลองนึกดูถ้าเรามีธุรกิจหรือว่ามีหน้าร้าน เราจะต้องไปเปิดร้านหรือว่า เราจะต้องมีลูกน้องที่แบบว่าไปเปิดร้านคอยดูแลหน้าร้านคือปิดร้านแล้วคือไม่ได้เงินแบบนี้นะคะ ครูเคสคือธุรกิจของครูเคสเนี่ยก็คือเอาเข้ามาอยู่ออนไลน์หมดเลยนะคะแล้วก็ เอ่อไม่ว่าเอ่อช่วงนี้จะมีโควิดใช่ไหมคะ ช่วงนี้จะมีโควิด ถ้าร้านจะต้องปิดไปเนี่ย เราก็สามารถจัดส่งสินค้าได้ พนักงานที่ร้านหยุดไป ร้านปิดอะไรอย่างเงี้ย คือธุรกิจของครูเคสก็ยังสามารถดำเนินการต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่เอาธุรกิจมาไว้ในโลกของออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วยิ่งต่อไปจะมี Metaverse มาแล้วเนี่ย ทุกคน จะต้องเตรียมตัวเลยนะคะ โลกของ Metaverse เนี่ยมันมันก็จะยิ่งแบบ ทันสมัยล้ำยุคกว่าณปัจจุบันนี้อีกนะคะ คนที่มาซื้อสินค้าของเราเนี่ย จะ ยิ่งสะดวกสบายนะคะ สามารถสัมผัสจับสินค้าหรือว่ามองเห็นสินค้า หรือว่าสามารถพูดคุยกับพนักงานได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเรื่องของ Metaverse เนี่ยทุกคนจะต้องเตรียมตัวแล้วนะคะ หรือว่าถ้าตอนนี้เราอยากเป็นครูเป็นโค้ชนะคะ โลก Metaverse เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนนะคะ สามารถ เอ่อไปเหนือกว่าท่านอื่นๆได้อีกแบบอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ใครที่บอกว่าสนใจในเรื่องของ Metaverse เนี่ยอยากทำ coaching อยากเป็นครูเป็นอาจารย์ สอนแบบว่า coaching แล้วก็ให้คนมาเจอตัวเราได้เนี่ย Metaverse นะคะคือคำตอบที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสามารถทำได้แล้วนะคะ อ่าโหเข้ามาดูกันเยอะเลย อ่ะ ต่อไปนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ข้อสอง ข้อสองนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมี ในการที่เราทำออนไลน์นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมี ข้อสองก็คือ ความแตกต่าง ความแตกต่างนะคะ ถ้าตอนนี้เราเราเราต้องการที่จะเอาตัวเองออกมาสู่โลกออนไลน์ เราต้องการที่จะเอาหน้าตาของเราออกมา หรือเราอยากจะทำสินค้าออกมาขายใน Facebook ใน Shopee ใน Lazada แบบนี้นะคะ ความแตกต่างคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนนะคะ มียอดขายที่ เพิ่มขึ้นหรือว่ามีกำไรที่ เยอะนะคะ ถ้าวันนี้เราขายสินค้าเหมือนเหมือนกัน แต่เราไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลย สินค้าเหมือนกัน ทุกคนเคยเข้าไปซื้อสินค้าใน Shopee ไหม นะคะ ทุกคนเคยเข้าไปซื้อสินค้าใน Shopee ไหมครูเคส เอ่อ เคยจะซื้อ ไม้ถูพื้นนะคะ พิมพ์คำว่าไม้ถูพื้น คำเดียว คนที่มีสินค้าเกี่ยวกับไม้ถูพื้นเนี่ย ขึ้นมาแบบ เยอะเต็มไปหมดแล้วก็รูปเหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนมีสินค้าหรือว่าขายสินค้าอยู่เนี่ยทุกคนจะต้องทำให้เกิดความแตกต่างนะคะ อย่าไปทำแบบเหมือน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 กันนะคะอย่างที่ครูเคสยกตัวอย่างเรื่องไม้ถูพื้นเนี่ย บางร้านก็คือใช้รูปเดียวกันเลยนะคะ คนขายเอ่อคนซื้อก็ไม่รู้จะตัดสินใจซื้อร้านไหนคนซื้อจึงเลือกที่จะดูราคาที่ถูกที่สุดนะคะเพราะรูปเหมือนกันเลยเออใครเป็นบ้าง อ่ะใครดูอยู่ใครใครเป็นบ้างนะคะเคยซื้อของใน Shopee กันไหม อ่ะนั่นแหละนะคะทุกคนจะต้องทำรูปภาพให้แตกต่าง หรือถ้าเราอยากที่จะเอาตัวเองออกมานะคะหน้าตาของเราเนี่ยแหละนะคะที่จะทำให้สินค้ามันเกิดความแตกต่างนะคะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยครูเคสก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้นะคะครูเคสพยายามปั้นแบรนด์ของตัวเอง ให้ คือครูเคสจะโฟกัสไปที่แบรนด์เลยไม่ได้โฟกัสที่ตัวครูเคสเลยนะคะตัวฉันจะเป็นยังไงฉันก็ไม่สนใจฉันจะเน้นที่แบรนด์ต้องการให้คนรู้จักโลโก้สินค้าอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ปั้นยากมากๆนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดนะคะครูเคสอยากให้ทุกคนนะคะเอาหน้าออกมา ถ้าทุกคนมีไม้ถูพื้นเหมือนกัน แต่ มีร้านหนึ่งนะคะเขาเอาหน้าเขาออกมาแล้วก็ ถือไม้ถูพื้นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราสะดุดตาว่าเอ้ย คนนี้เขาถือไม้ถูพื้นแต่ร้านอื่นมีแต่รูปไม้ถูพื้นทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้น ตัวเรานะคะจะต้องทำสินค้าให้แตกต่างจากในตลาดนะคะอ่ะอย่างตัวครูเคสเองเนี่ยขายซิมการ์ดนะคะ อย่างที่ครูเคสได้บอกทุกคนไปหลายๆรอบซิมการ์ดที่เซเว่นก็มี ที่ตามห้างก็มีแต่ทำไมลูกค้าถึงเลือกที่จะซื้อซิมกับครูเคสนะคะตัวครูเคสเองเนี่ย ในแต่ละเดือนนะคะขายซิมการ์ด ที่ทุกคนใช้งานอยู่เนี่ยนะคะครูเคสขายซิมการ์ดแบบเป็นระบบเติมเงินนะคะเดือนหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น เบอร์นะคะ <laughs> เยอะไหมคะ สามหมื่น เบอร์เนี่ยเยอะไหมคะอาจารย์ต้น อาจารย์ต้นอาจารย์ต้นบอกว่าเยอะมากนะคะ อ่ะตัวครูเคสเองเนี่ยก็ขายซิมการ์ดนะคะเดือนหนึ่งก็ประมาณหลัก สองหมื่น สามหมื่น เบอร์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราถ่ายรูปซิมแล้วไปโพสต์ลงเฟซหรือลงใน Shopee เหมือนคนอื่นๆเนี่ย ลูกค้าไม่เห็นเราแน่นอนหรือดีไม่ดีเลื่อนผ่านเพราะเขาไม่รู้จะตัดสินใจซื้อกับใครนะคะเพราะฉะนั้น การทำสินค้าให้แตกต่างเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุด ตัวครูเคทเองเนี่ยเวลาเวลาถ่ายรูปซิมนะคะครูเคทก็อ่ะหรือว่าเวลาที่ครูเคทขายซิมนะคะ ครูเคทบอกทุกคนก่อนนะคะซิมการ์ดของครูเคทเนี่ย ขายแพงกว่าเจ้าอื่นด้วยนะคะไม่ได้แบบว่าไปตัดราคานะคะถ้าทุกคน search คำว่าซิมใน Shopee เนี่ยคือ ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะเพราะฉะนั้นครูเคทไม่ไปแข่งเรื่องราคาถูก กับ ที่เขาทำกันนะคะสิ่งที่ครูเคทจะต้องทำก็คือทำสินค้าให้มันดูโดดเด่นแล้วก็ทำสินค้าทำซิมที่ราคาหน้าซองห้าสิบบาทแต่ทำยังไงก็ได้ให้มันดูแพงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องไปทำสินค้าให้ดูแพงนะคะ หรือ อ่ะเรื่องราว story นะคะ ถ้า เรามีซิมหนึ่งซิมนะคะเรา จงบอกเรื่องราวบอก story เช่น อ่ะเบอร์นี้นะใช้แล้วเงินจะเข้า แค่เนี้ยคนก็ <laughs> คนก็ชอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้น อ่ะหรือว่า เออเบอร์นี้นะคะท้ายห้าหกการเงินดีอะไรแบบเนี้ยเงินดีเงินเข้าอะไรแบบเนี้ยคนจะหยุดดูเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจงทำสินค้าให้แตกต่างแล้วก็ใช้คำที่มันสะกดหรือว่าหยุดคนดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูเคทขออ่านคอมเมนต์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ น้องแพรบอกว่าความแตกต่างของครูเคทคือให้ลูกค้าได้เลือกซิมได้หน้าร้านเลยค่ะโอ้ยใช่เลยกระดิ่งอยู่ไหน ตบมือให้น้องแพรวหน่อยน้องแพรวนี่ก็คือ เอฟ ซี ตัวจริงของครูเคทนะคะเนี่ยทุกคนที่น้องแพรวพูดใช่เลยนะคะความแตกต่างของครูเคทคือให้ลูกค้าได้เลือกซิมได้หน้าร้านเลยค่ะใช่แล้วนะคะถ้าเป็นหน้าร้านเนี่ย สิ่งที่ครูเคทสร้างความแตกต่างตอนที่ครูเคทเข้าไปอยู่ในเสือป่าใหม่ๆนะคะร้านขายซิมเยอะมากๆแล้วทุกร้านจะเอาซิมไว้ในตู้นะคะ แล้วลูกค้ามาก็เกรงใจไม่กล้าขอดูหรือว่ายืนดูหน้าร้านแล้วก็เก้ๆกังๆ กลัวแบบเกรงใจจะขอเขาหยิบดูแล้วไม่เอาเขาก็จะรู้สึกไม่ดีลูกค้าจะรู้สึกไม่ดีว่าขอดูแล้วไม่เอา อะไรแบบนี้นะคะแต่ครูเคทคือ ครูเคทเห็นจุดอ่อนของร้านอื่นๆตรงนี้นะคะครูเคทมาถึงครูเคทก็แบบว่า ฉันจะหาความแตกต่างในสินค้าฉันได้ยังไงนะคะครูเคทก็มาเปลี่ยนปรากฏการณ์ที่เสือป่าเลยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะที่เสือป่าจะเป็นแหล่งค้าส่งมือถืออุปกรณ์โทรศัพท์อุปกรณ์มือถือแล้วก็ซิมการ์ดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะในในในเมื่อก่อนนี้นะคะอ่ะครูเคทก็เลยแบบเปลี่ยนปรากฏการณ์เลย ฉันจะต้องช่วยลูกค้า ฉันจะต้องดูพฤติกรรมลูกค้าว่า นึกถึงตัวเราอะเวลาเราไปซื้อซิมเราก็อยากเลือกเบอร์อยากดูเบอร์อยากบางคนก็อยากคำนวณบวกเลขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาตัวเราเป็นหลักไม่ไม่อยากมีความรู้สึกว่ายืนแล้วมันเก้ๆกังๆหน้าร้านอะไรแบบนี้นะคะครูเคทก็เลย เปลี่ยนปรากฏการณ์นะคะนำซิมที่อยู่ในตู้ออกมาวางด้านนอก ทั้งหมดเลยนะคะวางแบบเป็นกองๆให้ลูกค้าสามารถยืนเลือกได้เลยแบบไม่เคอะเขินสามารถอ่า ยืนได้นานจะอยู่ทั้งวันก็อยู่ไปเลยนะคะ <laughs> นี่แหละนะคะความแตกต่างของร้านครูเคทกับร้านอื่นก็คือ ครูเคท เอาซิมออกมาให้ลูกค้าสามารถยืนเลือกได้ แล้วก็พอลูกค้ายืนเลือกได้แล้วเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็ชอบแล้วทุกคนนะคะที่มาซื้อซิมเนี่ยก็จะต้องมุ่งตรงมาที่ร้านครูเคทอย่างเดียวเพราะว่าร้านนี้ให้เลือกเบอร์ได้แต่ผิดกับร้านอื่นที่ เธอจะเอากี่ซิมเธอต้อง บอกมาสมมติว่าเราจะเอายี่สิบเบอร์ก็บอกมายี่สิบเบอร์เขาก็จะหยิบใส่ถุงให้เราเลยแต่ร้านครูเคทคือ เชิญเลือกได้ตามสบายเลยค่ะจะเอากี่เบอร์ก็ตามสบายนะคะจะอยู่ได้ถึงจะจะยืนเลือกถึงเย็นก็ก็ได้นะคะ <laughs> เนี่ยแหละนะคะทุกคนจงหาความแตกต่างในธุรกิจถ้าวันนี้เราทำธุรกิจเหมือนกับคนอื่นๆเราจะต้องหาความแตกต่าง จากคนอื่นๆให้ได้นะคะวันนี้ครูเคทก็ยกตัวอย่างในเรื่องของธุรกิจของครูเคทให้ทุกคนได้ฟังนะคะ อ่าขอแวะทักทายทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะคุณชาริสา สวัสดีคุณชนัดกันด้วยค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยกดเลขสามรายงานตัวกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะคะเดี๋ยวท้ายไลฟ์จะมีแจกที่ดินใน Metaverse ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูกันจนจบนะคะเดี๋ยวครูเคทจะรีบรีบพูดตอนนี้ก็รีบพูดมากเลยนะเนี่ย <laughs> อาจารย์ต้นคะช่วยเปิดประตูให้หน่อยครูเคทเริ่มร้อนเอ้ยหรือว่าครูเคทควรจะถอดเสื้อ <laughs> คือจัดเต็มมากอะทุกคน ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะคือครูเคทอะไปขึ้นเขามาเราเพิ่งลงจากเขานะคะอากาศข้างบนหนาวมาก หนาวจริงๆวันนี้ อ่ะ ต่อ กี่นาทีละ ยี่สิบสี่นาทีแล้วอ่ะโอเคเราไปเร็วๆกันเลยดีกว่าสำหรับใครเพิ่งเข้ามาดูนะคะหัวข้อในวันนี้เปลี่ยนตัวคุณให้เป็นเงินสิบล้านนะคะข้อหนึ่งก็คือทุกคนต้องออกมามีตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะข้อสองก็คือจงหาความแตกต่างในธุรกิจให้ได้นะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ครูเคทจะเน้นย้ำก็คือความแตกต่างที่ตัวเราหรือว่าแบรนด์ตัวเราเนี่ยแหละนะคะคือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้านะคะเห็นแล้วก็ ซื้อของของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ สินค้าเป็นเรื่องรองตัวเราอ่ะคืออันดับหนึ่งเลยนะคะ อ่าต่อไปข้อสาม สวัสดีค่ะคุณปิยนันท์อ่าต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสามก็คือ ภาพลักษณ์ ข้อสามก็คือภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ของเราสำคัญมากๆนะคะถ้าวันนี้เราอยากขายสินค้าที่มีมูลค่า ทุกคนต้องตอบคำถาม ในใจของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ สินค้าของทุกคนราคาเท่าไหร่ที่ทุกคนทำออกมาขาย ถ้าเราอยากขายสินค้าหลักพันหลักหมื่นหลักแสน ลุคของเราภาพลักษณ์ของเราสำคัญมากๆนะคะเมื่อวานเมื่อคืนนี้ครูเคทก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ต้นไปในเรื่องของภาพลักษณ์ นะคะ ครูเคทก็ได้ยกตัวอย่างให้อาจารย์ต้นได้ฟังแบบนี้นะคะ ภาพลักษณ์ เราเราต้องถามตัวเราเองอะว่าอะ เราอยากขายสินค้าให้คนรวยเราคือกลุ่มลูกค้าของเราอะคือใครนะคะอันนี้คือ หัวใจหลัก ของสินค้าที่ทุกคนจะทำเงินทำกำไรแล้วก็มีรายได้แบบ มากขึ้นหรือว่ารายได้แบบทวีคูณเลยนะคะเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยสำคัญมากๆนะคะหรือว่า ถ้า อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะอ่ะเมื่อคืนเมื่อคืนครูเคทได้เล่าให้อาจารย์ต้นฟังนะคะ เราจะขายสินค้าประเภทไหนเราจะขายสินค้าราคาไหนเราจะกลับจับกลุ่มเราจะจับกลุ่มลูกค้าประเภทไหนถ้าเราจะจับกลุ่มลูกค้ามีเงินถ้าเราอยากขายสินค้าราคาสูงภาพลักษณ์ของเรา สำคัญมากๆนะคะ การแต่งตัว เราอยากขายสินค้าราคาสูงการแต่งตัวนะคะการแต่งตัวการที่เราจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะความแตกต่าง เนี่ย ถ้าเกิดเราจะออกมาทำคลิปเราจะออกมาไลฟ์สดเราจะออกมาถ่ายภาพกับสินค้า ถ้าตัวเราเองเนี่ยเหมือนคนทั่วๆไปในตลาด หรือ มีใครคนใดคนหนึ่งที่เขาทำสินค้านั้นดังไว้แล้ว แล้วเราออกมาแล้วเราไปทำเหมือนเขาเนี่ย คนในตลาดเขาจะคิดทันทีว่าเราออกมาเลียนแบบเขา นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้นะคะก็คือการเป็นตัวเราเอง และสิ่งสำคัญที่สุด จงหาตัวเองนะคะ จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ถ้าเราอยากขายสินค้าให้มีมูลค่า หรืออยาก